วันตักบาทขาดน้องผลงานเพลงของอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสอนงามจังหวะช้ะช่าตักบาทนาเทโวเขาทายโอ้สาไวาไปไหนแฟนพี่ ร้อยช่างแต่เจ้าไม่มีชะเองเอชะเงี้และหาทนทั่วโอ้แม่ทุนงมัวอยู่ไหนคนดีขบวนแห่เรริ่มลานวันผู้คนแออัดจริงชายมากมีหนุ่มสาวเขาแต่งตัวกกตักบาททเทโวกันอย่างสุขีเรายัางเดินเซอร์หน้าเกลือกี๊กับ ไงดีละถึงจะพบคนดีทุกปีที่ใต้ร่มตาลเคยตักบ,บาดด้วยกันยืนอยู่ตรงนี้คนดีถือถาดขนมส่วนพี่กลางร่งรมมาเราสองสุขีเคยถ่ายภาพไว้อถูกใจคนโกดอกทําแแลงโฟโทติดงโว์ทุกปีตักบ,บานาเทโวเ้าโม ไม่พบสังทีหรือลืมวันออกพรรษาปกลุุมพวายันเศร้าหรือดีขึ้นไปตามหาบนยอดพระบาทใหม่พระสังขัญายพระนนก็ไม่